กระวานส่วนใหญ่ปกติแล้วเราก็จะเอามาทำเอ่อเป็นแกงป่าหรือว่าเป็นต้มน้ำใส
ครับ ครับ
ค่ะเป็นผัดเผ็ดอะไรพวกนั้น
ครับครับ
ค่ะค่ะแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งก็คือเรี่ยวหอมที่เราใช้ในเอ่อน้ำของก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงค่ะ
ครับ
อื
ค่ะแต่วันนี้เราเราเลือกที่จะใช้หน่อกระวานเพราะว่ามันสามารถที่จะเอามาเอ่อผสมผสานกับกับผักสลัดแล้วก็
ม
เมืองจันทร์ติดทะเลเนาะเราก็เลยคิดถึงทอดมันกุ้งขึ้นมาแล้วก็เลยลองลองผสมผสานดูค่ะ
ครับ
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 แล้วคนนี้ยืนทำอะไรครับเนี่ยฮะ คนนี้มาทำอะไรครับเนี่ยฮะเป็นคุณแม่ใช่ไหมฮะคุณแม่คะ คุณแม่มีอะไรจะแนะนำไหมคะ นิดนึง
มีค่ะหน่อกระวานนี่นะคะ คือมีสรรพคุณเยอะมากค่ะ เป็นเป็นอะไรอะป้องกัน เป็น เป็นอาหารเป็นเป็น ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับคุณแม่ใจเย็นๆ
ดอกกระวานนี่มันเป็นสมุนไพรที่มี
มีมีสรรพคุณในการขับลมนะคะแล้วก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ
มีสรรพคุณ ค่ะบำรุงธาตุนะคะ
นะฮะขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยว
ครับ
นะฮะคนที่มีแบบพวกปัญหาท้องที่มีแต่ลมตีแล้วดังป้อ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 งเนี่ยนะฮะทานเมนูนี้ก็เพื่อสุขภาพเลย
คือหน่อกระวานเนี่ยมันเป็นมาจากต้นกระวานไทยนะครับถ้ากระวานนอกเขาใช้ลูกกระวานเนี่ยครับลูกกระวานมาใส่ในแกงในมัสมั่นอะไรเงี้ยแต่
อ๋อที่เป็นเขียวๆ
แต่ของไทยเราเนี่ยจะใช้เป็นหน่อมีส่งออกด้วยนะ
กระวานที่ที่เป็นลูกนะคะ ก็คือกระวานในเด็กต้นนี้นะคะ แต่เป็นเป็นกระวานที่อยู่บนเขานะคะ
มัน ครับ
ต้องอากาศเย็นถึงจะมีลูกค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเขามีลูกที่อยู่อยู่ในดินนะคะ
แต่แต่แต่ตัวนี้เนี่ย
แต่ที่มาปลูกกับบ้านที่จะมาทานกันนี่คือจะมีแต่หน่อค่ะ เพราะว่า ความร้อนชื้นหรือความหนาวอะไรไม่พอค่ะ
ครับเขาเขาจะเรียกว่าสยามคาร์ดามอนนะครับแล้วของฝรั่งมันจะมีคาร์ดามอนอีกแบบหนึ่งนะครับตรงนี้ตรงนี้ซึ่งความอร่อยในแง่นักชิมเนี่ยมาอยู่ที่ความหอมอ่อนๆของเขาครับใส่ในผัดเผ็ดในแกงป่าอะไรพวกนี้อร่อยมากๆเลยใช่ไหมครับท่าน
ใช่ใช่ต้องไปกินทุกวันเสาร์เลย ต้องไปเติมต้องไปเติมอาหาร
วันเสาร์
สมุนไพรของเมืองจันทร์เนี่ยทุกวันเสาร์เลย
ขับรถไปเมืองจันทร์เลย
ชอบแกงป่ารสชาติแบบของเมืองจันทร์นะคะเพราะเขาใส่กระวานแล้วเขาก็เอาไปใส่ไข่เจียวด้วยนะ
อื ม ครับ
กินจนกระทั่งเจ้าของร้านต้องให้ต้นไปปลูกที่บ้านก็ไปปลูกกินเอง
แล้วท่านวิทูลเลยครับผู้ในการกองการคลังของเรา วันนี้
เอ่อโดยโดยปกติกวานนี่ไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะครับนะฮะก็จะห่างมันนิดหนึ่งเพราะว่าคนละวัยนี่นะ
ครับ
โอ้โอ้ผมผมอยู่วัยเดียวกันท่าน
อันนี้ตัวใครตัวมัน คณะกรรมการไม่ใช่เสียงแต่อย่างเดียวนะครับตอนนี้เริ่มมีปากเสียงกันด้วย
แต่เท่าที่ทราบคือเขาเอากระวานเนี่ยมาผสมในทอดมันกุ้งใช่ไหมฮะแล้วก็จะมาทำเป็นสลัดอย่างนั้นหรือเปล่าครับนะโอ้
ฮะ อื ม ครับ เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูนะครับอ่ะคณะกรรมการมีตรงไหนสงสัยเพิ่มเติมไหมครับกับส่วนผสมที่เห็นอยู่ตรงหน้าครับมีอะไรที่เป็นส่วนผสมอื่นๆเด็ดๆที่เราอยากจะแนะนำ
ก็อย่างอย่างน้ำสลัดนะคะ เราก็เอาผสมผสานคือเราใส่พริกขี้หนูสวนลงไปนะคะแล้วก็มีมะนาว
ครับ
เพราะว่าพริกขี้หนูเนี่ยมันมีอ่า สารอาห สำคัญที่แบบเวลาคนทานข้าวไม่อร่อยนะก็ทานพริกพริกเผ็ดๆไปมันก็จะ
อ๋อเวลาคนทานข้าวไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินข้าวให้กินพริกขี้หนูแทน
ค่ะ แล้วก็มะนาววิตามินซีเยอะ
ครับ แต่แต่อันนี้อันนี้เห็นด้วยครับมีร้านอิตาเลียนคนไทยเนี่ยเขาจะทำสลัดกุ้งแซ่บเขาใส่น้ำสลัดแบบนี้แล้วใส่พริกขี้หนูลงไป
ในน้ำสลัดเลย
ใช่ครับทำแบบสไตล์อิตาเลียนผสมไทยอร่อยมากครับ
คือที่เราให้แนะนำตรงนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรครับบางทีเนี่ยถ้าเราเตรียมไม้เด็ดมาเนี่ยรายการแข่งขันอาหารเนี่ยต้องแนะนำให้กรรมการเห็นกรรมการจะได้แบบเอ้ยดูตรงนี้ให้ละเอียดละออรอบคอบนะฮะ
ครับ จะได้เจอลูกโดดไงเดี๋ยวเจอลูกโดดเข้าไป
คือเวลากินไปแล้วจะได้หลบเลี่ยงถูกเจอพริกเข้าไป
ครับ
มีอะไรตรงไหนจะเพิ่มเติมไหมครับคุณน้อง
ก็ก็วันนี้สำหรับเราก็จะค่อนข้างเน้นที่ตัวเอ่อ
อันนี้
ทอดมัน
ทอดมันกุ้งทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งแล้วพิเศษยังไงครับ
ครับครับ
ค่ะแล้วก็แล้วก็ความหอมของกระวานค่ะวันนี้
อ๋อ
นอกจากจะมีเอ่อกระวานในทอดมันกุ้งแล้วเรายังมีกระวานสดแนมไปด้วย
อ๋อ
อ่าโอเคโอเคโอเค ครับ
กระวานในทอดมันกุ้งแล้วก็มีกระวานสดเมื่อกี้บอกว่ากระวานรสชาติเป็นไงนะฮะ ลองชิมดู
ครับ
เออพี่อิงครับ
ผมชอบอยู่แล้วครับ
เชิญมาแล้วพี่อิงต้องชิมทุกอย่างครับ ครับ
หอมซ่าซ่าอืม
อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเห็นใครชมการแข่งขันแล้วนะครับเริ่มเกิดอาการง่วงเหงาหาวนอนเราจะแอบเอาเข้าปากนะฮะ นะฮะให้ท่านได้ทานเข้าไปรับประกันว่าตื่นเลยนะฮะโอเคนะครับนี่ก็คือความเพียบพร้อมของจากจังหวัดจันทบุรี เอาปรบมือให้กำลังใจหน่อยครับมา สู้ไหมยา เต็มที่ไหม